สวัสดีครับทุกคน ผมทองพูนนะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งนานะทุกคน เพราะว่าผมมาไถนานะทุกคน คุณดูหน้าผม หน้าผมหล่อมากเลยนะทุกคน ไม่อยากจะพูด ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งนานะ คุณเห็นอะไรไหม นั่นพ่อผมนะ กำลังไถนา คุณดู ไม่อยากจะพูดความหล่อนะทุกคน ผมไถไปหนึ่งไฮ่แล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมเซาเมื่อยอยู่นะ ผมก็จะหน้าดำๆ หน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมเป็นชาวนาไง ดูนะ นาผม เถียงนา ไม่ใช่เถียงนาผมนะ เถียงนาเขานะทุกคน คือวันนี้ผมมาไถนาตั้งแต่ 8 โมงนะทุกคน ผมมา ทุกคนดู พ่อผมไถนา พ่อผมไถนาทุกคน ผมยังไม่ได้ไถนะ ผมไถแล้วไปไฮ่หนึ่ง ผมเมื่อยนะ ผมเซาเมื่อยอยู่ ผมหายเมื่อยแล้ว ผมจะไปช่วยพ่อผมนะ บรรยากาศโคตรดีนะทุกคน บ่อยากให้เว้าเลยนะ มันดีอะดี ผมก็หล่อนะทุกคน ถึงผมเป็นลูกชาวนา ผมก็หล่อนะ หน้าตาดี คือพ่อผมไถนาทุกคน นี่คือพ่อผมเองนะ ไถนา ในช่วงเวลานี้แล้ว คนก็ลงนาหลายนะทุกคน ไม่ให้เว้าเลยนะ คน เอ๊ะ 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 มด เอ๊ะ มดกัดก้นผม นี่นะทุกคน พ่อผมไถนาเสร็จไปไฮ่หนึ่งแล้วนะทุกคน พ่อผมเอง ข้างโน้นก็มีคนลงไถนาเยอะอยู่นะทุกคน ยามนี้จะมีคนลงไถนานะ เพราะว่ามันเป็นหน้านาปีนาปังอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้ มันก็จะมีคนมาไถนาเยอะนะทุกคน นี่ บักหลายๆ เลยนะ ฝั่งนั้นก็มีนะทุกคน ตรงโน้นน่ะ ทุกคนบ่เห็นหรอก เขามาหว่านกล้ากันนะทุกคน ผมไม่ได้มาหว่านนะ ผมหว่านแล้วนะ หว่านกล้า กล้ามันอยู่ตรงนั้นนะทุกคน นี่ก็คือพ่อผมเอง